ความหมายของสารสนเทศ สารสนเทศ information คือสิ่งที่ได้จากการประมวลผลของข้อมูลเพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการวางแผนการพัฒนาการควบคุมและการตัดสินใจ ความแตกต่างของข้อมูลกับสารสนเทศ ข้อมูลแตกต่างจากสารสนเทศคือข้อมูลเป็นส่วนของข้อเท็จจริง โดยได้จากการเก็บมาจากเหตุการณ์ต่างๆ สารสนเทศคือข้อมูลที่นำมาผ่านกระบวนการเพื่อสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจต่อไปได้ทันที